ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง patchawit mt นะครับทุกคน วันนี้เราจะมา ลงแรง สี่ วี สี่ กันดีกว่าทุกคน ลงแรงนอนผมไม่ได้ที่หนึ่งเลยผมอยากได้ที่หนึ่งบ้าง ไปเลยดีกว่าทุกคน แล้วก็ลงแรงนอนมันนาน โอเคนะครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าเกม มาหน้าเกมนะทุกคน ผมจะมา ไปให้มันขึ้น แพลตินัมสองนะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่แพลตินัมหนึ่งสองดาวสองดาว สองดาวจริงๆเลย นี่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  บ้าเอ้ย อุ้ย โอ้ย มันเป็นไม่ได้ไงมันไม่โปร แจกไลค์ไปคนละหนึ่งไลค์ ผมชนะแน่นอนทุกคน
Double kill. Double kill.
ทุกคน บอกแล้วไม่ผิดถึงผมจะตายก็ไม่เป็นไรอะแก้มือได้ไหม คิดว่ามีคนเดียวเหรอครับ ดูไว้นะทุกคน คราวนี้ผมจะขอแก้มือใหม่ ผมจะไม่ให้มันยิงผมได้สักตัว ดูไว้นะทุกคน เปล่าทุกคน เฮ้ย
First blood.
โอ้ มันแอบอยู่บนโน้นทุกคน ผมกลัวที่สุดเลยชุดแบบนั้น
Double kill. Triple kill.
โอ้ย
Double kill.
เห็นเปล่าทุกคน เพื่อนผมนี่แหละเพื่อนผม เป็นเพื่อนที่เข้ามาเล่นด้วยนะทุกคน โอ้โห อาจจะมีเสียงรบกวนอีกแล้วนะทุกคน มีทุกคลิปแล้วครับผม บอกไว้ก่อน เอ้ยเข้าหัว เข้าหัวนะ เข้าหัว
First blood.
โอ้ โอ้โห ได้หมดแล้ว ก็ไก่นะ มาดิลูกสองก็ได้ นี่แหละ เออ นี่ผมต้องการ แต่มันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน มันแอบได้เนียนมาก ซึ่งตอนนี้ผมอยากเริ่มหมาป่ามากเลยทุกคน แต่ตอนนี้ผมยังไม่พูดมาก ผมยังต้องหามัน นี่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  นี่นี่มันอยู่นี่ โอ้ ยากเลยนะแบบนี้ เกมสุดท้ายนะทุกคน ขึ้นบนนี้ดีกว่าทุกคน ยังไงก็ต้องชนะ ชิวๆไปเลยทุกคน อาจจะได้ยินเสียงเด็กนะทุกคน บ้านผมเลี้ยงกุมารทองเออ ล้อเล่นนะทุกคน ล้อเล่น ผมจะเลี้ยงได้ไงขนาดผมก็ยังกลัว ดูไว้นะน้องๆ พี่ซื้อไอวอลมาพี่ยังไม่ใช้
First blood.
น้องๆ นี่ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ไอวอนไปไหน โอ้ให้ตายถูกพระเจ้า โอ้โห
Triple kill.
เอาใหม่ทุกคนแก้มือใหม่ โอ้โห เงินกู ไม่ จะเก็บมันภายในพริบตา ดูไว้นะทุกคน เอา เอา เห็นเปล่าทุกคน เทแล้วสองคลิป ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน